ตอนนี้ก็กำลัง มาดูพื้นที่ นี่เอาเข้ามานี่ก็ได้มั้ง มาจอดไปจอดนู้นดีกว่า ตรงนู้นปลอดภัย อาตมาก็มากับคณะสงฆ์แล้วก็ ญาติโยม เพื่อจะมาดูพื้นที่
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
เจริญพรโยม
เจริญพรเจริญพร
อัน มีคำถามแย่อยู่
ครับ
ว่าอัน ต้นอันนี้มันเก่าแก่มากนะครับมันจะตายแล้ว
ผมว่ามันอายุบ่ยืนหรอกต้น
แล้วก็เขา
ต้นนะ
ลำไยอะ
ไฟฟ้าไม่ให้ขึ้นถึงเสาเขาจะตัดทุกปี
ใช่
เอาออกเนาะ
ก็ออกก็ได้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเอาออกเลย
ฮะ
เอาเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนเลย
เรื่อง เอาเก็บไว้ก่อนเพราะว่า
ทีนี้ ข้างๆนี่นะอาจารย์
ก็คือเดี๋ยวจะสาสางแต่ว่าให้มันเหลือแตะลวดหนามอ่ะ
ให้เหลือตรงรวดน้ำ
ให้เหลือแตะลวดหนาม
เดี๋ยวจะรดน้ำ
แต่ว่าไม่รื้อรั้ว
ไม่เลือรั้ว
ไม่รื้อรั้ว
ไม่รื้อรั้วโอเคแล้วเวลาคนเข้ามาเข้าทางไหน
เออ
เดี๋ยวจะเข้าตรงนู้น
เข้าทางนี้
เข้าทางที่รถมาเนี่ย
เข้า
ใช่
ใช่ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะทำถนนไง
เรา จะบอกประตู
ให้ท่านตรงไว้
เอางั้นเหรอโอเค
ทีนี้เดี๋ยวเรื่องแรก ก็คือ เดี๋ยวจะให้จุดธูป
ครับ
โยมแสวงก็บอกเจ้าที่เจ้าทาง บอกกับเจ้าที่เจ้าทางให้เปิดทางสะดวก ขออนุญาตปรับปรุงพื้นที่เพื่อให้มีความสะดวกสบาย
ครับ
จะได้เอาไว้ปฏิบัติธรรม แล้วก็ให้เจ้าที่เจ้าทางเปิดทางให้เรา ให้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอุปสรรคไม่มี อะไรที่มา รบกวนเราอะนะ
ครับครับ
เนี่ยตอนนี้มายังของมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเค
อ๋อ
มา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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาในตะแหวง
เชิญเชิญเชิญ
นี่ค่ะ
ตะแหวง
อันนี้ไฟแช็ก
มาลัง
อันนี้นับให้9 ดอก ลาสบายดี
จุดไฟแช็ก
สบายดีครับสบายดีเดี๋ยวตรงนี้ก็ เหมือนอย่างที่บอกอะให้เด็กนวด รั้ว
จะทำให้มันเปลี่ยน
ก็ทำให้มันเรียบร้อย
เออ
เอาไม่ครู ท่านครูอย่างอะไรคนนี่แหละเอามา
จ้า
ครูอาจจะไม่ได้หรอกครับ กันนวดจะพัง
เก้าเออ
อันนี้ครับ
เก็บไว้
โอ้นะครับ
เขาวางไว้แล้ว
แกด้วยไหมครับดอก เฉพาะรูปเทียนกันเลย
ให้ครบทุกดอกนะ ให้ครบทุกดอก ห้าม ต้องครบทุกดอก ได้
ลูกบอกโลก
แล้วก็มา ขออนุญาตกล่าวนะ
ยกตั้งง่าย
ที่ออกก่อน
เลย ยกทูบขึ้นหัว
นะโมสามจบ
ได้
ครับก็บอกกล่าว
อ๋อ เจ้าที่เจ้าทาง ขออนุญาต มาพัฒนาที่
บอกเทวดา
ดีๆงามๆเทวดาขอให้
พัฒนาพื้นที่เพื่อ
พัฒนาพื้นที่
พัฒนาศูนย์ปฏิบัติธรรม
ธรรม
ให้มีความร่มเย็นเป็นสุขดีที่
มีความร่มเย็นเป็นสุข
ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางด้วย
อนุญาตเด้อ
ปักเลยนะปัก
ปักเลยจ้ะปัก
ต้นโพ มาเจอกับ อาจารย์ คิดได้ไงเนี่ย มาโดย ไม่รู้
ความสะดวกสบาย
ใช่ มาโดยไม่รู้เลยไม่รู้ทิศทางมาได้ไง
ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้โหสวย
ครับครับ
ลูกเทวดาเทวดาอารักษ์
อืม
ผีปู่ผีย่าผีบรรพบุรุษหรือว่าเจ้าที่เจ้าทาง พระแม่ธรณีลูกเทวดาทุกสิ่งทุกอย่างเทวดาทั้งหลาย
อืม
ที่สิงสถิตณที่แห่งนี้ อาตมาพิชิตพระพิชิตเขมจิตโต และก็พระอำนวยโชคพระ ต้องพระ วีรศักดิ์ แล้วทั้งสี่รูปก็ตั้งใจจะมาพัฒนา พื้นที่แห่งนี้ให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ตาม ที่ โยมแสวงทองสุด ได้มอบที่ดินนี้ให้เป็นประโยชน์กับอาตมามาตั้ง10 กว่าปีละ แต่ถึงวันนี้ก็ได้ถวายให้กับพระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ ฐิตสีโลเพื่อทำสำนักสงฆ์ ปฏิบัติธรรมเรียกว่าสวนธรรมเพชรน้ำเอก
มุตโตไทย
เพื่อสร้าง ให้ผู้คนที่มีจิตศรัทธาได้เจริญรุ่งเรืองใน การภาวนาการทำสมาธิเกิดปัญญาและก็ได้บุญได้กุศล สืบทอดพระพุทธศาสนาสืบไปสาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธ
รวยๆเฮง
ุ
อืม
ๆมีความเจริญงอกงามตามลำดับไป
อันนี้
เดิมเมืองการด้วยแหละ
รัง รังรังผึ้งเหรอ
อ๋อ
อืม
ชันรงค์ครับ
ชันรงค์
ชันโรง
โอ้
รังมันอยู่ในต้น
ไม่ใช่
อยู่ในต้นแหละ
นั่นนะ
อืม
เอาจานออกวางเทียนไว้ก็ได้นะครับ
เอาวางไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวให้ธูปดับก่อน ค่อยมาเก็บจาน
ไปเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์
จะทำสะอาดบริเวณนี้
อ๋อได้ได้
ครับ
แต่ว่าไม่ไปยุ่งกับต้นโพ
เดี๋ยวพอธูปดับค่อย เอาเทียนกับดอกไม้ไว้
โยมทำได้เลย
อืม
ทำได้
โซโล่เลย
อืม
ถ้าปรับรอบๆนี้ให้เสมอ
ครับ
ครับ
ก็ปรับตรงนี้อย่าไปเอาออกเยอะให้เขาเป็น
ครับ
จอมไว้เนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โยมให้เขาเป็นจอมไว้อย่างเงี้ย
มันจอมเหรอ
ฮะ
จอม
ฮะ
ต้องปรับออก
ต้องปรับ
ฮะ
จอมเขาอันนี้ไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ นิดนึงนะ
เดี๋ยวยังไงนะโยมว่าไงนะเอาก่อน ผมไม่รู้ว่าตรงนี้เขาเป็นจอมปลวกหรือเปล่า
ไม่ใช่ดิน
ไม่ใช่เป็นดินเฉยๆเหรอ
ดินเนินดินเราไปขึ้นเนินดิน
อันนี้ดิน เนินดิน
อ๋อ
ปรับให้มันสม่ำเสมอให้มันสวยงาม
อืม
อ่ะ
อาจจะเป็นเนินที่สูงขึ้นก็ได้หน่อยนึง slope ไป
ไม่ เดี๋ยวเอาแล้วแต่ อันนี้ต้นโพต้นไทรใช่ไหมครับสมมตินะ
ครับ
บนเนี่ยสูงหน่อย
อืม
แล้ว step ลงมา
ไล่ลง
อีกขั้นหนึ่งไล่อีกขั้นหนึ่งเป็น ไล่ระดับลงไป
รอบ
ไล่ระดับลงไปคือเป็นวงเวียนอะเหมือนจุดวงเวียนอะ
หา
มันจะทำให้เนินเนี่ยมีสง่า
ยินว่าอัน เพิ่นเอาต้นโพอย่าไปยุ่งเอาตรงนี้ลง
แล้ว
ให้มันต่ำกว่าเงาโพ
อือฮึ
แล้วเราจะมีโคนให้เขาเรามีโคนให้เขา
ต่ำ
slope ลง
ไม่ slope วงเวียนแล้ว
ให้มัน ลงไป
ก็เวียน
เป็นบันไดเป็นบันได
slope ลง
อยู่นี่นะเดี๋ยวคอยดูด้วยกัน
ครับครับ
ทำรถจ้ะ
นะ
ลึกไปทางนั้นล่ะ
ใช่ไหมทำเป็นวงเวียน
อันนี้โยมขับไหม
ครับครับครับ
แล้วตรงไหนดินขาดก็มาค่อยมาเสริมที่หลังอีกที
คุณลุง
ครับครับครับ
นึง ครับง่ายกว่าใช่ไหมเพราะ
ครับ
นี่ครับคุณลุงโชเฟอร์
เนี่ยต้องดินนี่มาจากนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ครับครับ
เดี๋ยวบอกเอาก็ได้ครับต้องบอก ถ้าพอยังไงคือบอก
จ้ะ
ต้องอยู่แถวนี้ล่ะทำไม
อ่ะ
ครับผม
อ่ะ
ให้ทำตรงไหนก็อย่างไร
เอาเลยค่อยๆทำ
ครับ
โทษที
ตรงนี้ลาก็ค่อยถากถางตรงนี้ไป
ครับผมครับ
ครับ
อันนี้ถ้ารถทำมันไม่ได้ไม่รั้วจะพังถ้าจะเอารั้วไว้
ขอเดิน
ไม่
อ่าก็ค่อย
ทำเฉพาะต้นไม้
มีแต่คนเหรอครับ
ไม่ใช่คนแค่คนเอา
อ่า ครับก็ค่อยค่อย
ตอนนี้มันไม่มีคนงานหรอกเพราะว่ามัน
ครับ
สงกรานต์อยู่
สงกรานต์อยู่
หาคนงานไม่ได้
นั้นฝาก โยมช่างสวัสดิ์
หางานยาก
คอยดูใกล้ๆชิดหน่อยเดี๋ยวขอดูตรงนี้นิดนึง ที่ว่า
นะ
ตัวนี้จะทำเป็น
ไม่หวานนะ คือไอ้
ตรงนี้ทำเป็นถนนน่ะตาแสวง
ต้นไทรใช่ไหม
ตาแสวงครับ
ไหนคะ
แหวงแสวง
ตาแสวง
ครับ
นิมนต์ทางโน้นหน่อย
ตัวนี้ที่คิดอ่ะจะทำเป็นถนน
ครับ
เป็นถนนที่แบบเรียบ
แต่ตรงนี้ดินไม่พอไม่ต้อง
คุณตา ตาแสวง
ครับ
ลุงตาน่ะจะได้บุญโขเลยนะ จะได้บุญโขเลย
ก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
คุณรู้ไหมว่า ต้นโพนี่มันอยู่มัน100 ปีแล้ว
ใช่
แล้วมันมาเจอกับ อาจารย์ได้ยังไง
แล้วก็เป็นสถานปฏิบัติธรรมอีก
ผมก็งง ครับครับผมก็งงกันละ
และปฏิบัติธรรมกรรมฐานด้วยโอ้
ครับก็ ไปตามกรรมเนาะ
ครับ
โชคดีลุงก็โชคดีด้วยค่ะ
เราเคยสร้าง เวรสร้างกรรมไว้ยังไงก็
เนอะลุงเนาะ
หวังว่า
โชคดีค่ะ
คิดว่า
ครับ ฮะ ไม่เอาอะไรออกฮะ ไม่เอาอะไรออก
คือ ต้นไม้เหลือไว้
ต้นไม้ไม่เอาไม่ได้คิดเอาอะไรออกแค่ต้นเล็กๆน้อยๆเอง
ต้นใหญ่
อ่า
ใช่ต้นใหญ่เอาไว้หมด
เนี่ย
ครับ
ที่ตายแล้วก็เอาออกช่างสวัสดิ์จะรู้
เพราะว่ามันจะ
ช่างขอมาตรงนี้อีกทีอันนี้ปิดก่อน
ตรงนี้ลุงพี่เชิญนิมนต์ตรงนี้ตรงนั้นสงสัยคางคกตาย
ปิดก่อน รอช่าง
ลุงแสวงบอกให้มาร่มๆค่ะ
ครับมาร่วมดีกว่า
ช่างมานี้ก่อน